อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 10.9 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 10 การวัดน้ำหนัก เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 99 นะคะ เป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,300 กิโลกรัม บรรจุอะไหล่รถยนต์หนัก 2 ตัน 315 กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ชั่งรวมกันหนักเท่าไร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือถามว่าชั่งรวมกันหนักเท่าไรนั่นเองค่ะ ต่อมาสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกว่าตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,300 กิโลกรัม ก็คือบอกมาเป็นน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็บอกมาอีกว่าบรรจุอะไหล่รถยนต์หนัก 2 ตัน 315 กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็บอกมาเป็นน้ำหนักของอะไหล่รถยนต์นะคะ ค่ะ จากสิ่งที่โจทย์ถามและโจทย์บอกนะคะ เราสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราแยกหลักออกเป็นตันกับกิโลกรัมนะคะ จากนั้นให้เราเขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้หรือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็น้ำหนักของอะไหล่รถยนต์นั่นเองค่ะ เราก็เขียนเลยค่ะว่า ตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,300 กิโลกรัม ซึ่ง 1,300 กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราคิดเป็นตัน จะคิดได้ 1 ตันกับอีก 300 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเขียนแยกกันแบบนี้เลยค่ะ 1 ก็ใส่ในหลักของตันค่ะ 300 ก็ไปใส่ในหลักของกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปเขียนในสิ่งที่โจทย์บอกมาในบรรทัดที่ 2 ก็คือบรรจุอะไหล่รถยนต์ หนัก 2 ตัน 315 กิโลกรัม โจทย์ถามว่าชั่งรวมกันหนักเท่าไหร่ แปลว่าเราจะต้องนำน้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์กับน้ำหนักของอะไหล่รถยนต์มาบวกกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนสรุปในสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรวมกันค่ะ ก็คือชั่งรวมกันหนัก ทีนี้เราก็มาทำการบวกกันเลยค่ะ 0 บวก 5 ได้ 5 0 บวก 1 ได้ 1 3 บวก 3 ได้ 6 ต่อไปในหน่วยของตันค่ะ 1 บวก 2 ได้ 3 เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราชั่งน้ำหนักของอะไหล่รถยนต์ แล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะหนักรวมกันได้ 3 ตัน 615 กิโลกรัมค่ะ เราก็มาตอบเลขไทยด้านล่างได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะในข้อที่ 1 ต่อไปไปต่อกันในข้อที่ 2 เลยค่ะ เรือเฟอร์รี่หนัก 134 ตัน 820 กิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 180 ตัน 135 กิโลกรัม น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดเท่าไร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าน้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดเท่าไร ก็มาเขียนในสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกเป็นน้ำหนักของเรือเฟอร์รี่ค่ะ คือเรือเฟอร์รี่หนัก 134 ตัน 820 กิโลกรัม แล้วก็บอกน้ำหนักหลังจากที่บรรทุกผู้โดยสาร ก็คือเป็นน้ำหนักรวมของทั้งเรือเฟอร์รี่และน้ำหนักของผู้โดยสารรวมกันค่ะ คือเมื่อบรรทุกผู้โดยสารแล้วจะหนัก 180 ตัน 135 กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามน้ำหนักของผู้โดยสาร แปลว่าในข้อนี้เราจะต้องนำน้ำหนักของเรือเฟอร์รี่ที่บรรทุกผู้โดยสาร มาลบกับน้ำหนักของเรือเฟอร์รี่อย่างเดียว ถึงจะทราบว่าผู้โดยสารทั้งหมดมีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ในขั้นแรกเราก็จะมาแยกตันกับกิโลกรัมก่อนค่ะ จากนั้นให้เราเขียนสิ่งที่โจทย์บอกในบรรทัดแรก ต้องนำน้ำหนักของเรือเฟอร์รี่พร้อมผู้โดยสารเป็นตัวตั้งค่ะ เขียนเลยว่า เรือ เฟอร์รี่ บรรทุก ผู้โดยสาร แล้ว หนัก 180 ตันกับอีก 135 กิโลกรัม ต่อไปบรรทัดต่อไปให้เราเขียนน้ำหนักของเรือเฟอร์รี่นะคะ เขียนว่า เรือเฟอร์รี่ หนัก 134 ตัน 820 กิโลกรัมค่ะ จับมาลบกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาลบกัน เดี๋ยวเราเขียนในสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ ก็คือเป็นน้ำหนักผู้โดยสารทั้งหมดนั่นเอง เขียนเลยว่า น้ำหนัก ของ ผู้โดยสาร ทั้งหมด ทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักกิโลกรัมกันเลยค่ะ กิโลกรัมถ้าเราลองสังเกตนะคะว่า 135 กับ 820 135 ไม่สามารถลบ 820 ได้ ให้เรากระจายจากตันนะคะ ก็คือ 180 ตัน กระจายหรือว่ายืมมานั่นเอง ก็คือยืมมา 1 ตันเลยค่ะ ซึ่ง 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ พอกระจายมา 135 ก็กลายเป็น 1,135 กิโลกรัม 180 ตันก็จะเหลือ 179 ตันค่ะ จากนั้นให้เราทำการลบนะคะ เราก็ไปลบด้านนอกนะคะ ก็คือไปลบที่กระดาษทดแล้วเราก็นำคำตอบมาใส่ หรือจะลบในบริเวณที่ว่างในหนังสือของน้องๆนักเรียนก็ได้นะคะ 5 ลบ 0 เหลือ 5 3 ลบ 2 ไม่ได้กระจาย 1 1 กลายเป็น ไม่ใช่สิ 3 ลบ 2 เหลือ 1 ขออภัยค่ะ 1 กระจายจาก 1 ตัวหน้านะคะ กลายเป็น 0 1 ตรงนี้เป็น 11 11 ลบ 8 เหลือ 3 ก็จะได้ 315 กิโลกรัมนั่นเอง ต่อไป 179 ตันลบ 134 นะคะ 9 ลบ 4 เหลือ 5 7 ลบ 3 เหลือ 4 1 ลบ 1 เหลือ 0 นะคะ ก็แสดงว่า น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น 45 ตันกับอีก 315 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในหน้าที่ 99 เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ